น้องมาดาวันนี้มี
เข้าออกด้วย
มีการบ้านไหมได้ไหมคุณครูให้การบ้านไหม
โอ้ โอ้ มี
มีไหมการบ้านนะ วางก่อนวางก่อนน้ำโออิชินะ วางไว้พี่วางไว้พี่วางไว้พ่อกินพี่
อาทิตย์
โอ้โหอะไรเนี่ย การบ้านเหรอ ปาด
งูขี่ของเอือกขาด
คือมังงามแต่ว่ามูลอาญะ
งูขี่ของเอือกขาดอ่ะ
เด้อ คือวาดสวยแท้คือมูลอาญะแท้
คุณครูไม่ให้ขีดคะแนน
ไหนไหนไหนให้พ่อดูหน่อย ปาดระบายสวยแท้วะ มูลอาญะเลย
อืมกินนม
กินนมโอ้ยบอบอ
จะได้โตโต
พ่อบ่กินคุณครูสีดา
จะได้โตโต
ยีหล่าเลยกินรถ
จะได้โตโตแล้ว
บ่กินบ่กินพ่อบ่กิน
จะได้โตโต
พ่อจะกินน้ำโออิชิ
ฮึ
เอาแน่
มันบ่โต
บ่ได้กินซ้ำ
เอื้อจะกินคนเดียว
เอาแบ่งพ่อแหน่ฝากกดติดตามให้น้องมาดาด้วยนะครับ
กินนมอย่างเดียว
เอาเป็นอย่างคือกินนมอย่างเดียว
มันมีสุขภาพแข็งแรง
ฝากกดไลค์ให้น้องมาดาด้วยนะครับ
ทำที่ก็ปลูก
บ๊ายบายบ๊ายบายในเร็ว น้องมาดา
อืม
จับตั้งหามันก็ต้องฝึก